ทั่วแดนแผ่นดิน ถวายพรแด่พระองค์ เชิญถวายพระพร ยกยอกรวันทา อยู่เบื้องหน้าพระองค์ ด้วยดวงใจยินดี ขอเชิญร่วมอัญชุลี ชนทั่วแดนแผ่นดิน ถวายพรแด่พระองค์
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพระสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดาและความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร พระองค์ประทานอภัยแก่เปโตรผู้สำนึกผิดข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ประทานสวรรค์แก่นักโทษที่กลับใจบนไม้กางเขนข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ทรงต้อนรับมนุษย์ทุกคนผู้วางใจในพระเมตตา ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงคุ้มครองผู้วางใจในพระองค์ ถ้าไม่มีพระองค์แล้วก็ไม่มีสิ่งใดมั่นคง ไม่มีสิ่งใดศักดิ์สิทธิ์ ขอทรงพระเมตตาข้าพเจ้าทั้งหลายเมื่อทรงเป็นผู้นำและคุ้มครอง ข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้ใช้สิ่งของไม่ยั่งยืนในปัจจุบันนี้ โดยมีจิตใจผูกพันอยู่กับสิ่งที่ดำรงคงอยู่ตลอดไปด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือประกาศกเยเรมี ในครั้งนั้นบรรดาสมณะและประกาศกจึงพูดกับเจ้านายและประชากรทุกคนว่าชายคนนี้ควรถูกประหารชีวิตเพราะเขาประกาศพระวาจากล่าวโทษเมืองนี้ดังที่ท่านทั้งหลายได้ยินกับหูแล้ว ประกาศกเยเรมีจึงตอบเจ้านายทุกคนและประชากรทั้งปวงว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงส่งข้าพเจ้ามาประกาศพระวาจากล่าวโทษพระวิหารและเมืองนี้ตามถ้อยคำทุกคำที่ท่านได้ยิน ดังนั้นบัดนี้ท่านทั้งหลายจงปรับปรุงความประพฤติและการกระทำของท่าน จงฟังพระสุรเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่าน และองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงเปลี่ยนพระทัยไม่ลงโทษท่านดังที่เคยตรัสไว้ ส่วนข้าพเจ้าท่านก็เห็นแล้วว่าข้าพเจ้าอยู่ในมือของท่าน ท่านจงทำกับข้าพเจ้าตามที่ท่านเห็นดีเห็นชอบเถิด แต่จงรู้ไว้เถิดว่าถ้าท่านประหารชีวิตข้าพเจ้า เมืองนี้และชาวเมืองนี้ทุกคนจะต้องรับผิดชอบต่อโลหิตของผู้บริสุทธิ์ เพราะโดยแท้จริงแล้ว องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงส่งข้าพเจ้ามาพูดถ้อยคำเหล่านี้ทั้งหมดให้ท่านฟัง บรรดาเจ้านายและประชากรทุกคนจึงพูดกับบรรดาสมณะและประกาศกว่า ชายผู้นี้ไม่ควรถูกตัดสินประหารชีวิต เพราะเขาได้พูดกับเราในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า ประกาศกเยเรมีได้รับการปกป้องจากอาหิคัมบุตรของชาฟาน ท่านจึงไม่ถูกมอบให้ประชาชนนำไปประหารชีวิต พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า จิตใจข้าพเจ้า กระหายหาพระเจ้าผู้ทรงชีวิต เมื่อใดเราจะได้ประสมพระพักตร์พระองค์
โปรดทรงดึงข้าพเจ้าขึ้นมาจากโคลนตม อย่าทรงปล่อยข้าพเจ้าให้จมลงไป โปรดทรงช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากผู้เกลียดชังข้าพเจ้า และจากสายน้ำลึก ขออย่าให้กระแสน้ำพัดท่วมข้าพเจ้า อย่าให้น้ำลึกกลืนข้าพเจ้าไป อย่าให้แดนมรณะอ้าปากงับข้าพเจ้าไว้เลย
จิตใจข้าพเจ้า กระหายหาพระเจ้าผู้ทรงชีวิต เมื่อใดเราจะได้ประสมพระพักตร์พระองค์
แต่ข้าพเจ้าเป็นผู้ขัดสนและมีทุกข์ ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ความรอดพ้นที่พระองค์ประทานปกป้องข้าพเจ้า แล้วข้าพเจ้าจะขับร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า จะประกาศความยิ่งใหญ่และจะขอบพระคุณพระองค์
จิตใจข้าพเจ้า กระหายหาพระเจ้าผู้ทรง ชีวิต เมื่อใด เราจะได้ประสม พระพักตร์พระองค์
ท่านทั้งหลายผู้ถ่อมตนจงเห็นและยินดีเถิด ท่านทั้งหลายที่แสวงหาพระเจ้าจงมีกำลังใจขึ้นเถิด พระองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงฟังคนยากจน พระองค์ไม่ทรงเมินเฉยผู้ถูกจองจำ
จิตใจข้าพเจ้า กระหายหาพระเจ้าผู้ทรง ชีวิต เมื่อใดเราจะได้ประสม พระพักตร์พระองค์
เชิญยืน
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
ผู้ถูกเบียดเบียนข่มเหงเพราะความชอบธรรมย่อมเป็นสุข เพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขา
อัลเล ลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นกษัตริย์เฮโรดทรงได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูเจ้า จึงตรัสกับข้าราชบริพารว่า คนนี้คือยอห์นผู้ทำพิธีล้างที่กลับคืนชีพจากบรรดาผู้ตาย เพราะฉะนั้นเขาจึงมีอำนาจทำอัศจรรย์ได้ กษัตริย์เฮโรดทรงสั่งให้จับยอห์นล่ามโซ่และขังคุกไว้ เพราะเรื่องของนางเฮโรเดียสภรรยาของฟิลิปพระอนุชา ยอห์นเคยทูลกษัตริย์เฮโรดว่า ไม่ถูกต้องที่พระองค์ทรงรับนางมาเป็นมเหสี กษัตริย์เฮโรดต้องการจะฆ่ายอห์นแต่ทรงเกรงประชาชน เพราะประชาชนคิดว่ายอห์นเป็นประกาศก ในวันคล้ายวันประสูติของกษัตริย์เฮโรด บุตรหญิงของนางเฮโรเดียสได้เต้นรำต่อหน้าแขกรับเชิญ เป็นที่พอพระทัยกษัตริย์เฮโรดอย่างยิ่ง พระองค์จึงทรงสัญญาและทรงสาบานจะประทานทุกสิ่งที่นางทูลขอ นางจึงทูลขอตามคำแนะนำที่ได้รับจากมารดาว่า โปรดประทานศีรษะของยอห์นผู้ทำพิธีล้าง ใส่ถาดมาให้หม่อมฉันที่นี่เถิด กษัตริย์ทรงเป็นทุกข์แต่เพราะได้ทรงสาบานไว้ และเพราะเห็นแก่ผู้รับเชิญ จึงทรงสั่งให้จัดการตามที่นางขอ กษัตริย์เฮโรดส่งคนไปตัดศีรษะของยอห์นในคุก เขาจึงนำศีรษะของยอห์นใส่ถาด นำมาส่งให้หญิงสาว หญิงสาวจึงนำไปให้มารดา บรรดาศิษย์ของยอห์นได้รับศพไปฝัง และแจ้งข่าวให้พระเยซูเจ้าทรงทราบ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเทอญ
นี่เป็น เราได้ฟังเรื่องราวที่ กษัตริย์เฮโรด ได้ยิน เรื่องของพระเยซูเจ้า จึง คิดถึงยอห์นผู้ทำพิธีล้างซึ่ง ก่อนหน้านี้เฮโรดได้ สั่งให้ตัดศีรษะยอห์น เรามองดูชีวิตของยอห์นแบปติสต์ ดูเหมือนว่าชีวิตของท่าน เงียบๆแต่ท่านเป็นคนที่ เอาจริงเอาจังกับชีวิตแล้วก็ดูเหมือนว่า ท่านเป็นคนที่มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว เวลาที่เห็นกษัตริย์เฮโรด ประพฤติตนไม่เหมาะสมยอห์นก็กล้าที่จะบอกว่าสิ่งที่ กษัตริย์ทำนั้นไม่ถูกต้อง และนั่นจึงเป็นเหตุให้กษัตริย์เฮโรดสั่งให้จับขังยอห์นไว้ในคุก และที่สุดแล้วก็มีงานเลี้ยงฉลอง กษัตริย์เฮโรด ก็ได้ ออกปากบอกว่า หากลูกสาวที่เต้นรำเป็นที่พอใจ อยากจะขออะไรก็จะให้ ที่สุดแล้วลูกสาวก็ได้รับคำแนะนำจากมารดาของตน ให้ประหารชีวิตยอห์น นี่เป็นเรื่องราวที่ ทำให้กษัตริย์เฮโรดเองก็ คงจะคิด อยู่เรื่องในเรื่องนี้ตลอดเพราะว่าได้ประหารยอห์นและได้เห็นเรื่องราวของพระเยซูในวันนี้จึงทำให้รู้สึกว่า พระเยซูเป็นยอห์นที่กลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า เราเห็นแบบอย่างของยอห์นที่มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวในชีวิต จริงอยู่ไม่ต้องการให้พวกเรานั้นเป็นเหมือนกับยอห์นที่จะต้องไป พลีชีวิตเพื่อยืนยันความถูกต้องทั้งหลาย แต่ ท่าทีและความคิดแบบนี้ในการที่จะยืนยันถึงสิ่งที่ถูกต้องคงจะต้องมีอยู่ในชีวิตของพวกเราเสมอด้วย ขอ ยอห์นแบปติสต์ซึ่ง ได้มีชีวิตที่ใกล้ชิดกับพระ ได้เป็นแบบอย่างในชีวิตของพวกเรา ขอพระพรของพระได้ คุ้มครองและช่วยเราได้มั่นคงในความดีงามและความถูกต้องเสมอ ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปัง ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่น ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
ข้าแต่พระเจ้าพระองค์พระทัยดีประทานสิ่งของเหล่านี้ <coughs> ข้าพเจ้าทั้งหลายนำกลับมาถวายเป็นเครื่องบูชาแด่พระองค์ ขอทรงพระกรุณารับไว้ ขอพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้พร้อมกับพระราชทานของพระองค์บันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายดำเนินชีวิตปัจจุบันอย่างศักดิ์สิทธิ์จนได้รับความยินดีตลอดนิรันดรด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ เป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริง และเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาล เพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้น พระองค์มิได้ทรงมีความจำเป็นที่จะต้องรับคำสรรเสริญใดๆ กระนั้นก็ดียังทรงพระกรุณาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ขอบพระคุณ คำสดุดีไม่ได้เพิ่มพูนพระเกียรติแต่นำพระสถานมาช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้รอดพ้น เดชะพระบารมีพระคริสตเจ้า ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดี พร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดิน สาธุการพระเจ้าสูงสุด ขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้า สาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกาย และพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย พระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออก ประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่น ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์ พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพ พระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์ และการกลับคืนพระชนมาชีพของพระคริสตเจ้า ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคน ที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้า และบุญโยเซฟพระสดาของพระนาง บรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุญญาราศีนิโคลัสและบุญญาราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมา โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้า ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ พระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนาตามที่พระคริสตเจ้าทรงสอน ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์ พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึง พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวัน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การประจน แต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นพยันตรายทั้งสิ้น โปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาป และปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุข และรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพ และพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่า เรามอบสันติสุขให้ท่าน เราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้า แต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนจักรของพระองค์ และโปรดให้พระศาสนจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรม ตามพระประสงค์ของพระองค์ ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสตเจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสตเจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้า ผู้ทรงลบล้างบาปของโลก ทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลก ทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลก โปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลก ผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้า ข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้า โปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียว และจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสตเจ้า
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับศีลศักดิ์สิทธิ์เป็นอนุสรณ์ตลอดกาลคอยเตือนใจให้ระลึกถึงพระทรมานของพระบุตร พระองค์ท่านทรงแสดงความรักสุดพรรณนา มอบศีลศักดิ์สิทธิ์นี้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอพิธีบูชานี้อำนวยคุณประโยชน์บันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้น จะได้พบพระองค์ท่านผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแด่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า หนังสือเพลงหน้า 253 253 จงไปป่าวประกาศพระนามของพระเป็นเจ้า แก่ชนทุกหมู่เผ่าให้เข้ามาหาพระองค์ พระจิตเจ้าทรงดลใจทรงข้าไปทั่วแดนดิน นำสันติสุขให้ทุกถิ่น ความยินดีให้ปวงราชาทรงส่งข้าออกไป พร้อมกับให้คำสัญญา ว่าจะอยู่คู่ตัวข้าตราบชั่วฟ้าดินมาลาย จงไปป่าประกาศพระนามของพระเป็นเจ้า แก่ชนทุกหมู่เผ่าให้เข้ามาหาพระองค์